ตอนนี้ก็ เป็นตอนเช้าแล้วนะ กำลังออกมา ซุ่มตัวกระหอก กินหมกหมอนอยู่ ต้นนี้เลยค่ะ ต้นไกลๆนี้แล้วก็อีกต้นอยู่ ด้านโน้นว่าสิ เช้านี้สิยังมีมากินอยู่บ่เด้อ จั่งใดก็ ฝากติดตามไปเนาะตอนนี้ก็ ห้าโมงเช้าละ ก็ใกล้รุ่งละ แล้วก็หอกคือสิมา มันยังมืดๆแบบนี้มันก็สิมาแล้วก็เป็นได้นะ บอกตัวตรงเลยนะ ถ้าที่เคยยิง ก็หอกมาบ่เคยได้ยิงต้นที่ว่ามัน ไกลแล้วก็ ต้นต่ำๆแบบนี้นะนี่คือต้นมอน ให้มันต่ำสุดๆเลยแหละระยะนี้ ต่ำสุดถึงหัน แถวเสา เมตร บ่ฮอดสิบห้าเมตรนะ แล้วก็ เช้านี้หามาตัวก็ออกมาเช้านะ เฮาเฮาอยู่นี่ นะ อยู่นี่ยิงอยู่นี่ซื่อๆบ่ฮอด สิบเมตรแถวเก้าเมตรนะ แล้วก็ อีกนัดหนึ่งให้มัน อยู่ถึงเนาะกินมากอยู่ถึงหัน แถว บ่ฮอดสิบห้าเมตรเนาะน่าจะสิบห้าเมตรนี่แหละคัน สูงสุดนะประมาณสิบสอง สิบสอง สิบสองเมตรนี่แหละ สิบเมตรสิบสองเมตรนี่แหละคันแถวนี้นะก็แถวนี้ บ่ฮอดสิบเมตรนะ ตัวกระหอกนี่ มากินต้นนี้คัน ปืนแม็กหรือว่าลูกว่านนี่มัน ยิ้มเลยนะแต่ว่า พี ซี พี เฮาเนี่ยเฮาตั้งกล้องอยู่ไกล มันยิงใกล้ๆแบบนี้มันต้องได้ใช้ทักษะ แล้วก็ความชำนาญในการที่ว่าเคยยิงผ่านมาว่าใกล้ๆแบบนี้ต้องเล็งแบบใดนะ ก็มืดไทยบ่ได้อยู่ในสโคปแคมให้เบิ่งได้จะได้ก็ขออภัยนะเดี๋ยวสิไป หาอีกสองตัวว่าสิเจอหรือบ่เด้อ เจอตัวนึงแล้ว ตัวนี้เป็น นัดที่สองนะ ยังอีก ตัวนัดทำอิฐนั้น มันล่วงแถวนี่แต่ว่า คือหญ้าแบบนี้มัน มีพวกเขือพวกเถาวัลย์นั้น ไหลนะแล้ว ซอกยากนะ พวกนี้หายากเลย แต่ว่าเห็นแล้ว ตกมาไกลเลยทีเดียวนะ อยู่นี่นะ มันก็เป็นตัว เป็นตัวผู้นะเป็นตัว เถาใหญ่ เป็นตัวผู้นะ ตกมาไกลเลยทีเดียว แบบนี้มันหายากสุดๆเลย ที่จริงมันมีพวก โงนหินแล้วก็ พวกใบไม้แห้งพวก หญ้าน้อยๆ พวกเขือพวกนี้ต่างๆมันไหลนะ เช้านี้จัดไปสามตัวนะ ล้วนแล้วแต่เป็นตัวผู้ แล้วก็ อีกอย่างก็คือ ที่ว่าน้ำหมักตัวนี้มันอยู่ อยู่เข็มทางเลยนะ ทางใหญ่ที่เขาจะไปนี่แหละ มันอยู่เข็มทางเลยแล้วก็ เลยเฮ็ดให้มี คน เขาเจ้ามา ซุ่มมา ยิงก่อนแล้ว ตัวฮอกกะ ยังบ่หลายเลยเนาะยังสี่ห้า หกตัวนี่ซื่อๆนะ